สวัสดีครับ วันนี้ผมอยากชวนคุณคุยกันเรื่องหนึ่งที่สำคัญมาก และผมเชื่อว่าหลายคนอาจไม่เคยนึกถึง ทั้งที่มันส่งผลกับชีวิตเราแทบทุกวัน คุณเคยรู้สึกไหมว่า เราตั้งใจทำบุญมาก ทำทุกวิถีทาง บริจาคเงิน ใส่บาตรทำทาน เข้าวัดปฏิบัติธรรม แต่พอกลับมาใช้ชีวิตจริง ปัญหาก็ยังวนซ้ำเหมือนเดิม เรื่องร้ายก็ยังเกิดขึ้น สภาพจิตใจก็ยังไม่เบาขึ้นเท่าไหร่ บางทียิ่งทำบุญก็ยิ่งรู้สึกเหนื่อย เหมือนทำไปแล้วไม่ค่อยเห็นผล คำถามคือเกิดอะไรขึ้น จริงๆ แล้วเราอาจกำลังเผชิญสิ่งที่เรียกว่าบุญรั่ว ลองนึกภาพบุญเป็นเหมือนน้ำในภาชนะ การทำบุญคือการตักน้ำใส่ลงไป ยิ่งทำบุญมาก น้ำก็ยิ่งเต็ม แต่ถ้าภาชนะนั้นมีรูรั่ว ต่อให้เราเทน้ำลงมากแค่ไหน มันก็ไหลออกอยู่ดี บางคนรูรั่วใหญ่เห็นชัด อุดง่าย แต่หลายคนรูรั่วเล็กมากจนแทบไม่สังเกต เหมือนมันไม่ส่งผลอะไร แต่ความจริงคือน้ำค่อยๆไหลออกทีละน้อย พอนานไปก็แห้งหมด สิ่งที่ผมเรียกว่ารูรั่วก็คือ นิสัยไม่ดีเล็กๆ น้อยๆ ที่เราทำเป็นประจำโดยไม่รู้ตัว พฤติกรรมเหล่านี้อาจเกิดขึ้นหลังทำบุญเพียงไม่กี่นาที เช่น เราเพิ่งใส่บาตรเสร็จ แต่กลับบ้านมาว่าร้ายเพื่อนบ้าน หรือเผลอโมโหใส่คนในครอบครัว ความขุ่นมัวเหล่านี้คือสิ่งที่คอยดึงพลังบุญให้เสื่อมลงเร็วมาก ทำไมเราถึงควรรู้จักรูรั่วของบุญ เพราะการทำบุญไม่ใช่เรื่องของการสะสมให้ได้เยอะๆเพียงอย่างเดียว แต่คือการเก็บรักษาให้บุญนั้นอยู่กับเราให้นานที่สุด และส่งผลได้จริง บุญจะกลายเป็นพลังใจ พลังชีวิตได้ ก็ต่อเมื่อเราอุดรูรั่วของมันให้ได้ ในเนื้อหานี้ผมจะแชร์ 5 นิสัยหลักๆ ที่เป็นรูรั่วใหญ่ของบุญ และแต่ละข้อจะมาพร้อมตัวอย่างจากชีวิตจริง คำสอนจากพระพุทธองค์ และวิธีฝึกปฏิบัติที่ทำได้ทันที ผมอยากให้คุณฟังไป คิดไป ลองทบทวนตัวเอง และถ้าเจอข้อไหนที่เรามีอยู่ ให้จดไว้ แล้วตั้งใจอุดรอยรั่วนั้น วันนี้เราไม่ได้จะพูดเรื่องบุญในเชิงทฤษฎีอย่างเดียว แต่เราจะคุยกันแบบจับต้องได้ เห็นภาพ และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง ในตอนถัดไปเราจะเข้าสู่นิสัยแรก ซึ่งเป็นรูรั่วที่พบได้บ่อยที่สุด และหลายคนทำโดยไม่รู้ตัวเลย มันคือสิ่งที่ออกจากปากเรา ใช่ครับ ข้อแรกคือการพูดไม่ดี ว่าร้ายผู้อื่น เดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกพร้อมตัวอย่างและวิธีแก้กันในตอนต่อไป ข้อ 1 พูดไม่ดีว่าร้ายผู้อื่น เรามาเริ่มที่รูรั่วข้อแรก ซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนอาจเผลอทำโดยไม่รู้ตัว และมันสามารถเผาผลาญบุญที่เราสร้างไว้ได้อย่างรวดเร็ว นั่นคือการพูดไม่ดีว่าร้ายผู้อื่น คำพูดเป็นสิ่งที่ออกจากปากเราเพียงไม่กี่วินาที แต่สามารถสร้างผลลัพธ์ที่อยู่ยาวนานทั้งดีและร้าย พระพุทธองค์สอนเรื่องวจีสุจริตสี่ได้แก่ ไม่พูดเท็จ ไม่พูดส่อเสียด ไม่พูดคำหยาบ ไม่พูดเพ้อเจ้อ ถ้าเราทำตรงกันข้ามกับข้อเหล่านี้ เรากำลังสร้างพลังลบสะสมในใจ และพลังลบนั้นสามารถกลบพลังบุญได้ง่ายมาก ลองนึกถึงเหตุการณ์ง่ายๆ คุณตื่นเช้ามาใส่บาตรด้วยความตั้งใจดี อุทิศบุญให้ครอบครัว แต่พอกลับถึงบ้าน ได้ยินข่าวเพื่อนบ้านพูดถึงเราไม่ดี เราก็โกรธ ตอบโต้ด้วยคำพูดแรงๆ เพียงเท่านี้จิตที่สงบและสว่างจากการทำบุญก็ขุ่นมัวทันที เหมือนเราเพิ่งเติมน้ำใส่ภาชนะ แล้วใช้มือกวาดน้ำทิ้ง การพูดไม่ดีไม่เพียงทำร้ายคนฟัง แต่ทำร้ายใจเราเอง เพราะทุกครั้งที่เราเปล่งคำพูดแรงๆ จิตเราจะบันทึกความโกรธ ความไม่พอใจ และจะวนกลับมาให้ใจเราหนักขึ้น ผมเคยพบคนหนึ่ง เขาเป็นจิตอาสาทำบุญบ่อยมาก แต่มีปัญหากับคนรอบข้าง เพราะเขามักจะตำหนิ พูดประชด หรือเหน็บแนมคนอื่นเสมอ แม้เขาจะทำความดีมากมาย แต่สีหน้าและน้ำเสียงของเขากลับทำให้คนไม่อยากเข้าใกล้ ผลบุญที่เขาสร้างจึงไม่ส่งผลเต็มที่ เพราะรูรั่วจากคำพูดของเขาใหญ่มาก แล้วเราจะแก้ยังไง หยุดและคิดก่อนพูด เว้น 3 วินาทีก่อนตอบใคร ลองถามตัวเองว่าคำนี้จำเป็นไหม คำนี้เมตตาหรือไม่ ฝึกเปลี่ยนคำตำหนิเป็นคำแนะนำ เช่น แทนที่จะพูดว่าทำไมทำแบบนี้แย่มาก ให้พูดว่า ถ้าลองทำแบบนี้อาจจะดีกว่านะ พูดให้กำลังใจทุกวัน ตั้งเป้าว่าจะพูดให้กำลังใจใครสักคนวันละหนึ่งครั้ง เพื่อสร้างพลังบวกในใจเราและคนรอบข้าง ขอให้จำไว้ว่า ทุกคำพูดคือการสร้างเหตุใหม่ คำพูดดีคือการปลูกเมล็ดบุญเพิ่ม คำพูดร้ายคือการเปิดรูรั่วให้บุญไหลออก ในตอนหน้าเราจะไปดูรูรั่วข้อที่ 2 ซึ่งเกิดขึ้นเงียบๆในใจเรา แต่มันแรงพอจะทำให้บุญเสื่อมได้อย่างรวดเร็ว นั่นคือ ความอิจฉา ไม่ยินดีกับความสำเร็จของผู้อื่น ข้อ 2 อิจฉา ไม่ยินดีกับความสำเร็จของผู้อื่น รูรั่วข้อที่ 2 ของบุญเกิดขึ้นเงียบๆ ในใจเรา แม้ไม่มีคำพูดหรือการกระทำใดๆ แต่กลับส่งผลรุนแรงต่อพลังบุญอย่างมาก นั่นคือความอิจฉาหรือการไม่ยินดีกับความสำเร็จของผู้อื่น พระพุทธองค์สอนเรื่องมุทิตาจิต การยินดีในความสุขของผู้อื่นอย่างจริงใจ เป็นหนึ่งในพรหมวิหารสี่ ซึ่งเป็นธรรมะขั้นสูงที่ช่วยให้ใจเราโปร่ง เบาสบาย และเพิ่มพลังบุญได้อย่างมาก ตรงกันข้าม ความอิจฉาเปรียบเสมือนไฟที่เผาใจเราเอง ทำให้ใจหมองลงทันที ลองนึกภาพสถานการณ์ เพื่อนร่วมงานได้เลื่อนตำแหน่ง ได้รับคำชมจากเจ้านาย แทนที่เราจะยินดี เรากลับรู้สึกหมั่นไส้ หรือคิดว่าเขาไม่สมควรได้ แม้เราไม่ได้พูดออกมา แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความไม่พอใจ ความหมองนี้จะปิดกั้นกระแสบุญที่ควรหล่อเลี้ยงใจเรา ผมเคยรู้จักผู้หญิงคนหนึ่ง เธอเป็นคนดี มีน้ำใจ แต่มีจุดอ่อนคือมักจะเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ทุกครั้งที่เพื่อนประสบความสำเร็จ เธอจะรู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่า และคิดในใจว่าทำไมเขาได้แต่ฉันไม่ได้ แม้เราไม่ได้พูดออกมา แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความไม่พอใจ ความหมองนี้จะปิดกั้นกระแสบุญที่ควรหล่อเลี้ยงใจเรา ผมเคยรู้จักผู้หญิงคนหนึ่ง เธอเป็นคนดี มีน้ำใจ แต่มีจุดอ่อนคือ มักจะเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ทุกครั้งที่เพื่อนประสบความสำเร็จ เธอจะรู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่า และคิดในใจว่าทำไมเขาได้แต่ฉันไม่ได้ เมื่อใจเราอยู่ในโหมดแข่งขันและเปรียบเทียบตลอดเวลา เราจะไม่มีพื้นที่ให้บุญงอกงาม เพราะพลังใจถูกใช้ไปกับการเผาไหม้ในความอิจฉา แล้วเราจะฝึกแก้ได้อย่างไร รู้ทันความรู้สึก เมื่อใจเริ่มอิจฉา ให้ยอมรับว่านี่คือความอิจฉา โดยไม่ด่าไม่โทษตัวเอง เพียงแค่รู้ทัน เปลี่ยนเป็นแรงบันดาลใจ แทนที่จะคิดว่าทำไมเขาได้ ให้ถามว่าเขาทำอย่างไร ฉันจะเรียนรู้ได้ไหม ฝึกมุทิตา เมื่อเห็นคนอื่นมีความสุข ให้แผ่ความยินดีในใจ เช่น ขอให้เขามีความสุขและความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้น เขียนคำชม ตั้งเป้าวันละหนึ่งครั้ง เขียนหรือพูดคำชมกับใครสักคน ความอิจฉาเหมือนประตูที่ปิดกั้นบุญ แต่เมื่อเราฝึกมุทิตา ประตูนั้นจะเปิดกว้างให้บุญไหลเข้ามา และยังทำให้คนรอบข้างสัมผัสได้ถึงความจริงใจของเรา ในตอนต่อไปเราจะไปดูรูรั่วข้อที่ 3 ซึ่งบางครั้งซ่อนอยู่ในความตั้งใจดี แต่เจือปนด้วยความอยากให้คนยกย่อง นั่นคือการทำบุญเพราะอยากได้ชื่อเสียง ข้อ 3 ทำบุญเพราะอยากได้ชื่อเสียง รูรั่วข้อที่ 3 ของบุญนั้น ดูเผินๆเหมือนจะเป็นเรื่องดี เพราะเราก็ทำบุญอยู่จริง แต่ลึกๆ กลับมีสิ่งเจือปนในใจที่คอยลดทอนพลังบุญลงอย่างเงียบๆ สิ่งนั้นคือการทำบุญเพราะอยากได้ชื่อเสียง พระพุทธองค์ทรงสอนว่า เจตนาเป็นหัวใจของกรรม และเป็นตัวกำหนดคุณภาพของบุญ ถ้าเราทำบุญด้วยจิตบริสุทธิ์ ไม่หวังผลตอบแทน บุญจะมีพลังเต็มร้อย แต่ถ้าเราทำบุญโดยมีความอยากให้คนชื่นชมแอบแฝงอยู่แม้เพียงเล็กน้อย พลังบุญนั้นจะลดลงทันที ผมเคยรู้จักชายคนหนึ่ง เขาบริจาคเงินจำนวนมากกับองค์กรการกุศล แต่ทุกครั้งหลังทำเขาจะโพสต์ลงโซเชียล พร้อมระบุจำนวนเงิน และใส่คำพูดที่แสดงให้เห็นว่าเขาเป็นคนเสียสละ แน่นอนว่าผู้คนชื่นชมเขามาก แต่เมื่อได้พูดคุยกันลึกๆ เขายอมรับว่าบางครั้งรู้สึกดีเพราะได้รับคำชมมากกว่าความสุขจากการช่วยเหลือจริงๆ สิ่งนี้ไม่ได้หมายความว่าเราห้ามบอกใครว่าทำบุญ เพราะบางครั้งการบอกเล่าอาจสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น แต่สิ่งสำคัญคือต้องซื่อสัตย์กับตัวเองว่าเราโพสต์เพราะอยากให้คนทำบุญตาม หรือเพราะอยากให้เขาชมเรา แล้วเราจะฝึกให้ทำบุญด้วยใจบริสุทธิ์ได้อย่างไร ตั้งจิตก่อนทำบุญ ทุกครั้งก่อนลงมือทำให้ตั้งจิตว่า ขอให้บุญนี้ส่งผลให้ตนเองและผู้อื่นพ้นทุกข์ ทำบุญเงียบๆบ้าง ตั้งเป้าว่าใน1 เดือนจะทำบุญแบบไม่บอกใครอย่างน้อย 1-2 ครั้ง เพื่อฝึกไม่ยึดติดกับคำชื่นชม อุทิศบุญอย่างตั้งใจ หลังทำบุญให้แผ่เมตตา และอุทิศส่วนกุศลไปยังทุกสรรพชีวิต โดยไม่ต้องคาดหวังการตอบแทนใดๆ สังเกตใจหลังทำบุญ ถ้าเรารู้สึกดีเพราะคนชมมากกว่าความสุขจากการช่วยเหลือ แปลว่าเจตนาของเรายังต้องฝึกอีก บุญแท้คือพลังจากจิตที่ไม่หวังผลตอบแทน ไม่ติดชื่อเสียง ไม่ติดคำชม เมื่อเราทำบุญด้วยใจแบบนี้ บุญจะมีพลังมากพอที่จะเปลี่ยนคุณภาพชีวิตเราได้จริง ในตอนถัดไปเราจะพูดถึงรูรั่วข้อที่ 4 ซึ่งเกิดขึ้นบ่อยมากในยุคนี้ เพราะชีวิตเราเต็มไปด้วยสิ่งดึงความสนใจ นั่นคือการใช้ชีวิตฟุ้งซ่านไม่อยู่กับปัจจุบัน ข้อ 4 ใช้ชีวิตฟุ้งซ่านไม่อยู่กับปัจจุบัน รูรั่วข้อที่ 4 ของบุญเป็นสิ่งที่หลายคนเผลอทำแทบทุกวัน และอาจไม่ทันสังเกตว่ามันส่งผลต่อคุณภาพของบุญที่เราสร้างไว้มากเพียงใด สิ่งนั้นคือการใช้ชีวิตฟุ้งซ่านไม่อยู่กับปัจจุบัน ในยุคนี้เราถูกดึงความสนใจตลอดเวลา เสียงแจ้งเตือนจากโทรศัพท์ ข่าวสารจากโซเชียล สารพัดความคิดวนไปมาในหัว หลายครั้งแม้เรากำลังทำบุญ กำลังนั่งฟังธรรม หรือแม้กระทั่งกำลังไหว้พระ จิตเรากลับคิดถึงเรื่องอื่น ไม่ได้อยู่กับการกระทำตรงหน้าเลย พระพุทธองค์ตรัสไว้ว่า จิตที่ตั้งมั่นมีสติย่อมนำความสุขมาให้ แต่ถ้าจิตเราลอยไปในอดีต หรือกังวลอนาคต จิตจะไม่ตั้งมั่น และบุญที่เกิดขึ้นจากการทำความดี ก็ไม่ถูกเก็บเป็นพลังเต็มที่ เหมือนเราเปิดฝาภาชนะไว้ให้น้ำระเหยออก ผมเคยพบผู้หญิงคนหนึ่ง เธอชอบเข้าวัดทำบุญใส่บาตรเป็นประจำ แต่เธอยอมรับว่า ขณะใส่บาตรใจเธอกลับคิดเรื่องงานที่ต้องรีบไปทำหรือกังวลปัญหาครอบครัว แม้เธอทำบุญด้วยร่างกาย แต่ใจไม่ได้อยู่กับการกระทำทำให้บุญที่ได้ไม่ลึกซึ้งและไม่ส่งผลเท่าที่ควร แล้วเราจะแก้ได้อย่างไร หยุดและหายใจลึกๆก่อนทำสิ่งสำคัญ ก่อนใส่บาตร ก่อนนั่งสมาธิหรือก่อนทำบุญ ให้เราหยุด1 นาที หายใจเข้าออกยาวๆ เพื่อตั้งสติ ฝึกอานาปานสติสั้นๆ หายใจเข้านับ 1-4 กลั้นลมหายใจนับ 1-4 หายใจออกนับ 1-4 ทำซ้ำ 3-5 รอบ เพื่อดึงจิตกลับมาที่ปัจจุบัน ใช้สัญญาณเตือนสติ อาจตั้งเสียงแจ้งเตือนวันละ3 ครั้ง เพื่อให้หยุดและถามตัวเองว่า ตอนนี้ฉันอยู่กับปัจจุบันหรือเปล่า ทำกิจกรรมแบบมีสติ ลองทำสิ่งง่ายๆ เช่น ดื่มน้ำช้าๆ สังเกตรสชาติ หรือเดินโดยรับรู้ทุกก้าว เพื่อฝึกให้ใจอยู่กับสิ่งที่ทำ เมื่อเราอยู่กับปัจจุบัน บุญที่ทำจะถูกเก็บไว้เต็มที่ และส่งผลต่อจิตใจได้ลึกซึ้ง ไม่ใช่แค่เพิ่มบุญ แต่ยังทำให้ใจสงบ และรู้สึกถึงความสุขเล็กๆ ที่อยู่ตรงหน้าเสมอ ในตอนหน้าเราจะไปสู่รูรั่วข้อสุดท้าย ซึ่งเกี่ยวข้องกับความเมตตา และหลายคนอาจเผลอทำโดยไม่ทันคิด นั่นคือการเบียดเบียนสัตว์เล็กน้อยๆ โดยไม่รู้สึกผิด ข้อ 5 เบียดเบียนสัตว์เล็กน้อยๆ โดยไม่รู้สึกผิด รูรั่วข้อสุดท้ายของบุญมักเกิดขึ้นโดยไม่ทันตั้งใจ และบางครั้งเราอาจมองว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย แต่มันสามารถลดพลังบุญที่เราสร้างมาได้อย่างมาก สิ่งนั้นคือการเบียดเบียนสัตว์ แม้เพียงเล็กน้อย โดยไม่รู้สึกผิด สัตว์ทุกตัวไม่ว่าจะใหญ่หรือเล็ก ก็มีชีวิต มีความรู้สึกต่อความเจ็บปวดและความสุขเหมือนกัน ในพุทธศาสนา การไม่เบียดเบียนเป็นหนึ่งในศีลข้อแรก ซึ่งเป็นรากฐานของการรักษาใจให้สะอาดและอ่อนโยน แม้เพียงการฆ่ามดเพราะรำคาญ หรือการตีสัตว์เลี้ยงเพราะโมโห ก็เป็นการกระทำที่ทำให้จิตใจแข็งกระด้างลง และบุญจากความเมตตาที่เรามีจะลดลงทันที ผมเคยรู้จักชายคนหนึ่งที่เลี้ยงไก่ไว้หลังบ้าน เขาบอกว่ารักสัตว์ แต่บางครั้งเมื่อไก่ร้องเสียงดัง เขาก็ตีเพื่อให้เงียบ หลังจากนั้นเขาสังเกตว่า แม้จะทำบุญมากเพียงใด ใจเขากลับไม่สงบเหมือนเมื่อก่อน เพราะลึกๆ เขารู้ว่าการกระทำนั้นไม่ถูกต้อง แล้วเราจะฝึกแก้รูรั่วนี้ได้อย่างไร ฝึกสังเกตความคิดก่อนลงมือ เมื่อเห็นสัตว์มารบกวน ให้หยุดคิดว่ามีวิธีจัดการโดยไม่ทำร้ายไหม ใช้วิธีไม่เบียดเบียน เช่น ไล่ด้วยกลิ่น ปิดทางเข้า หรือย้ายสัตว์ไปที่ปลอดภัย ฝึกแผ่เมตตา ทุกเช้าหรือก่อนนอน ลองนั่งหลับตา แล้วแผ่ความปรารถนาดีไปให้สัตว์ทุกชนิด ชดเชยด้วยการช่วยเหลือ ถ้าเผลอทำร้ายสัตว์ ให้ชดเชยด้วยการให้อาหารหรือดูแลสัตว์อื่น เพื่อฟื้นฟูจิตใจเราเอง ความเมตตาไม่ใช่แค่การไม่ทำร้าย แต่คือการตั้งใจให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ เมื่อเราฝึกใจให้เมตตากับทุกชีวิต บุญจากความเมตตานี้จะมีพลังมาก และช่วยเก็บบุญอื่นๆ ไว้ได้ยาวนาน ในตอนสุดท้ายเราจะมาสรุปทั้ง 5 นิสัยนี้ พร้อมวิธีอุดรูรั่ว และการบ้าน 7 วัน ที่จะช่วยให้คุณรักษาบุญให้อยู่กับคุณได้นานที่สุด สรุปและการบ้าน ตลอดเนื้อหาที่ผ่านมานี้ เราได้เดินทางผ่านรูรั่วทั้ง 5 ข้อของบุญ พูดไม่ดีว่าร้ายผู้อื่น คำพูดสามารถสร้างบุญหรือทำลายบุญได้ในเสี้ยววินาที อิจฉา ไม่ยินดีกับความสำเร็จของผู้อื่น ความอิจฉาคือไฟเผาใจเราเอง ปิดกั้นกระแสบุญไม่ให้หล่อเลี้ยงจิต ทำบุญเพราะอยากได้ชื่อเสียง เจตนาที่ไม่บริสุทธิ์ทำให้บุญอ่อนกำลังและไม่ส่งผลเต็มที่ ใช้ชีวิตฟุ้งซ่านไม่อยู่กับปัจจุบัน จิตที่ลอยไปในอดีตหรืออนาคต คือภาชนะเปิดฝา ปล่อยให้บุญระเหยออก เบียดเบียนสัตว์เล็กน้อยโดยไม่รู้สึกผิด ความเมตตาที่พร่องลงทำให้บุญจากการทำดีลดลงอย่างมาก เมื่อเรามองภาพรวมจะเห็นว่าทั้งหมดนี้คือพฤติกรรมที่หลายครั้งเกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัว และแต่ละข้อไม่ใช่เรื่องใหญ่โตในสายตาเรา แต่เมื่อสะสมไปทุกวัน มันกลายเป็นรูรั่วที่ทำให้บุญที่เราสร้างมาไหลออกอย่างต่อเนื่อง แนวคิดสำคัญ การทำบุญคือการเติมน้ำ การอุดรูรั่วคือการรักษาน้ำ ถ้าเราเติมน้ำอย่างเดียวโดยไม่อุดรูรั่ว ต่อให้ทำมากแค่ไหน น้ำก็หมด แต่ถ้าเรารักษาภาชนะให้ดี ต่อให้เติมทีละน้อย น้ำก็จะคงอยู่และเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ การบ้าน 7 วันเพื่ออุดรูรั่วบุญ เลือกหนึ่งข้อจาก 5 รูรั่วที่คุณรู้สึกว่าทำบ่อยที่สุด ตั้งเจตนาว่าใน 7 วันนี้ ฉันจะพยายามไม่ทำข้อรูรั่วนี้ ทุกวันก่อนนอน จดบันทึกว่าวันนี้ทำสำเร็จหรือไม่ และรู้สึกอย่างไร ถ้าเผลอทำ ให้เขียนว่าเผลอเพราะอะไร และพรุ่งนี้จะระวังอย่างไร เมื่อครบ 7 วัน ให้ทบทวนว่าชีวิตคุณเปลี่ยนไปอย่างไรบ้าง เคล็ดลับ ใช้การเตือนใจ เช่น เขียนโน้ตสั้นๆ แล้วติดไว้ที่โต๊ะทำงานหรือหน้ากระจก ฝึกสติสั้นๆ วันละ 1 นาที ก่อนเริ่มงานหรือทำกิจกรรมสำคัญ แผ่เมตตาให้ตัวเองและผู้อื่นทุกคืน สุดท้ายนี้ผมอยากฝากไว้ว่า บุญไม่ใช่สิ่งที่อยู่กับเราด้วยการทำเพียงครั้งเดียว แต่ต้องอาศัยการรักษาและต่อยอดทุกวัน ทุกครั้งที่เราอุดรูรั่วได้ แม้เพียงเล็กน้อย บุญก็จะอยู่กับเราได้นานขึ้น และพลังของมันจะค่อยๆ เปลี่ยนคุณภาพชีวิตเราให้ดีขึ้นทั้งภายในและภายนอก ขอให้คุณมีกำลังใจ เดินบนเส้นทางของการทำความดีด้วยใจที่บริสุทธิ์ และรักษาบุญให้อยู่กับคุณตลอดไป